เฮ้ย
หนีเหรอ จะหนีไปไหน
ทักษะวิญญาณที่หก น้ำแมงมุมดูดเลือด เดี๋ยวโอ้หนีไป
ท่านแม่
หนีไป
ท่านแม่
หนีไป จะหนีงั้นเหรอ เสี่ยวอู
ท่านแม่ข้าขอโทษ
พกสิ่งนี้ไว้เอาตัวรอดให้ได้นะ วางใจเถอะไม่นานลูกเจ้าก็ได้ไปสมทบกับเจ้าแน่ข้าต้องถ่วงเวลาให้เสี่ยวอู่ให้ได้
หืม ยะ
เฮ้ย เฮ้ย
ยะ
ย่า
ยะอืม ยะ อะอะ
ย่า
ฮะ อืม ทักษะวิญญาณที่แปดลำแสงหมื่นจัง ยะ
กายสวรรค์ไร้พ่าย
ฮะ กายสุวรรณ
คลื่นพลังแข็งแกร่งนัก
หรือว่า
พลีชีพต่อสู้ ในสภาพของกายสุวรรณไร้พ่าย พวกเจ้าหยุดยั้งข้าไม่ได้ และไม่มีวันได้กระดูกวิญญาณกับวงแหวนวิญญาณของข้าไปหรอก
ฮะ
จะฆ่าตัวตายเหรอ <laughs> ก็ดูว่าจะทำได้ไหม ทักษะวิญญาณที่หก บาดแผลนิรันดร์ น่าเสียดาย ทักษะที่หกของข้าทะลุผ่านทุกการป้องกัน วิญญาณยุทธคู่เหรอ <laughs> จบสิ้นแล้ว เสี่ยวอู่ลูกแม่ ลูกต้องมีชีวิต อยู่ต่อนะ
อืม